กำไรในช่องนี้คือต่อหน่วย อ่าโอเคค่ะ พูดถึงกำไรนะคะ เป็นการคำนวณปัญหาการขนส่งชนิดที่มีค่า max นั่นคือกำไรต่อหน่วยที่เราส่งไปนะคะ ไม่ได้หมายถึง cost ที่เยอะสุด หลักการก็คล้ายๆเดิมคือเราจะเอา maximum ของกำไรทุกเซลล์ที่มองแล้วทุกหมายถึงเรามองทุกเซลล์แล้วนะคะ อย่างเช่นในตัวอย่างนี้สิบเจ็ด คือเป็น max เป็นกำไรต่อชิ้นมากสุดแล้ว เราจะเอา สิบเจ็ด เป็นตัวตั้งนะคะ แล้วเอาเลขที่เหลือๆเนี่ยไปไปลบเช่นสิบเซลล์หนึ่ง หนึ่งเนี่ยเราก็เอา สิบเจ็ด ตั้งลบด้วย สิบห้า มันก็จะเป็น สอง เป็นอะไรอย่างนี้เนาะ แล้วเราก็จะมองตัวนี้เป็นปัญหา min เหมือนเดิมนะคะ ก็มองมันเป็นเหมือนการหา min ลักษณะเดียวกันนั่นคือเขาให้ set set เริ่มต้น เป็นลักษณะคือเอาตัวตั้งคือใครที่มี maximum ของกำไรมากสุด เซลล์นั้นจะเป็นตัวตั้งนะคะ แล้วก็ทำหลักการเดิมเหมือนที่เราเรียนมาแล้วนะคะ ไม่ว่าคุณจะเลือก initial แบบอะไรอะ not best ก็ได้ min cost ก็ได้ หรือ Vogel เลยก็ได้นะคะ ทำเหมือนเดิมนะแล้วทีนี้กรณีที่ห้ามขนส่งบางช่องคือเคสที่แบบว่าหนึ่งเส้นทางไม่มีไม่มีเส้นทางนั้นสองคือการขนส่งมันไม่ค่อย work คืออาจจะเป็นไม่ได้ว่า ค่อนค่อนข้างจะแพงมากนะ หรือลูกค้าต้องการสินค้านั้นจากแหล่งผลิตนี้นะเราก็จะสมมุติเป็น Big M ไปเลยนะ Big M ก็คือค่าที่มากมากอย่างตัวอย่างนี้เขาใช้เลขห้าร้อยนะห้าร้อยคือ max maximum ของเขาก็คือเอาห้าร้อยมาเป็นตัวแทนตัวเลขนะซึ่งเราก็คงไม่ส่งไปเส้นทางนี้แน่นอนเนี้ยเนาะดังนั้นนะคะในหนังสือบางเล่มจึงกำหนดเป็น Big M แทนนะคะแล้วก็ทำหลักการเดียวกัน มันคงไม่ส่งไปช่องนี้แน่นอนอย่างเงี้ยเนาะ นอกจากนี้นะคะยังมีเรื่องของโปรแกรมคอมนะคะ ซึ่งถ้าใครสนใจก็มี Lingo ที่โหลดฟรีได้นะคะ แล้วก็ Excel ก็ทำได้แต่ครูไม่ได้ไปเน้นพาทำ Excel สักเท่าไหร่นะคะส่วนมากครูจะใช้โปรแกรม Lingo นะ แล้วก็มีออนไลน์พวกนั้นนะคะอันนี้ก็คือ จบปัญหา transportation แบบสมบูรณ์แล้วนะคะ